สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เมนูหมุนติ้วๆ ตำซั่วแซลมอนครับพี่น้อง มีเทิงส้อม มีเทิงอันตะเกียบเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง หมุนติ้วๆ โอ้ย บ่ได้ม้วนโดนแล้ว กับแซลมอนนำพี่น้อง แซลมอนสดๆ เอามาอันกล่องหนึ่งนะครับ มาม้วนใส่กับข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นนี่ล่ะ ผักกับผักแกล้มก็มี ถ้าแม่นซั่ว ถ้าแม่นตำกันนี่ตั๊วพี่น้อง ยอดอ่อนทานตะวัน ผักชีนำ ผักกรอบพร้อมนะครับ แล้วก็ผักโหระพานำจักหน่อย บรรยากาศข้างหลังเขียวๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นว่าเย็น บ่แม่นว่าบรรยากาศดีปานใด อ้าวจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อยู่นาบ่าวท้าวนะครับมื้อนี้ มา เนี่ยมือมันก็คือจะเป็นสีแดงๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง หมุนติ้วๆ ม้วนใส่กับบ่าวท้าว พุ้นนะ มาเด้อพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อนครับ แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ โอ้ นัวครับ ตุ้ยใส่พร้อมครับตัวนี้ โอ้ นัวๆ เข้ากันอยู่ตัวนี้ พุ้น เสียงนกเขาขัน เสียงนกไอ้อิหยังเกาะ นกกระจอก <laughs> บ่แม่นนกกระจอกเทศเด้พี่น้อง <laughs> นกกระจอก เพื่อนร่วมงานมาแล้วบัด เอิ้นว่าเพื่อนร่วมงานเนาะติ ว่าบ่าวท้าวสิถ่ายคลิปยามใดมายามนั้น <laughs> ไป ไป ให้ถ่ายคลิปแล้วก่อน โอ้ โอ้ จวดดีครับพี่น้อง <laughs> จวดแปลว่าหยังวะติ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เอาเบิ่ง เหงื่อเลยพี่น้องไหลนี่ จวดดีครับ โอ้ ถึงใจเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แมงหวี่สิมากินฮอดแซลมอนตัวนี้ ผักอันนี้ครับ มันยังแซ่บ เบิ่ง ยุบมาไว้ทางพี่น้อง <laughs> โอ้ เผ็ดคัก เบิ่ง สิม้วนแซลมอนพันใส่กับข้าวปุ้นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องกินแบบนี้ว่าติ โอ้ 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 แต่ว่าใช้มือมันบ่ถนัดปานใดเด้อพี่น้อง ใช้แบบนี้ล่ะถนัดดี กินพร้อมกันกับอันข้าวปุ้น เข้าท่าปานหยังบาดนี้ โอ้โห ถืกบักนาวเลย โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มาแล้ว มาลัดกันแล้ว อ้ายกับน้อง เผ็ด เผ็ดแล้วมาโลด เอ้า สู้ต่อ <laughs> เท่านั้นตั๊วเนาะ ข้าวปุ้นโปะกับแซลมอนนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ ว่าเฮาสิม้วน ม้วนไว้นี่ นี่ เบิ่งบาดนี่ อื้อหือ พู้นน่ะ เว้าพื้นว่าความเผ็ดเนาะ แต่กี้นี่สบายเด้พี่น้อง คือว่าเนาะ กินเผ็ดมาโดน <laughs> บ่แม่นหยัง ร่างกายพี่น้อง ออนซอนใบโหระพาพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเบิ่งบาดนี่ สุดใส่แบบนี้เลยบาดนี้ เอาแบบนี้เลยพี่น้องบาด ไปบวกเส้นข้าวปุ้นขาด โอ้ ปาด ฮ้อนวาบๆ เลย โอ้ย หัว ป๊าด เป็นจั่งใดพี่น้อง แนมเบิ่ง แนมเบิ่งสีสันแล้ว จวดแฮง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ มันจึงจวด <laughs> สมน้ำหน้าบ่บาดนี่ สมน้ำหน้าเจ้าของนี่ละ <laughs> บอกว่าอยากกินจวดๆ เผ็ดๆ เพื่อนร่วมงาน ไปก่อน เอาจับอยู่หั่นแหละ คัก สุดยอดคักครับพี่น้อง เอ้า ดนๆ จั่งได้ม่วน ดนๆ จั่งได้กินแซลมอนนำนะครับ มื้อนี้เอาสองเมนูมารวมกันนะครับ ตำซั่วแซลมอน หมุนติ้วๆ ตำซั่วแซลมอนอิหยังคือหมุนติ้วๆ ว่าติ ตำซั่วใส่ข้าวปุ้นครับพี่น้อง กับบรรยากาศเขียวๆ เขียวหลายครับพี่น้อง ยามนี้ ช่วงนี้ เพราะว่าหยัง ฝนตกใส่นะครับ ต้นไม้หญ้า ต้นไม้แน่นะครับ กำลังเขียวขึ้นมา เอา กะแนมกะสิเป็นตาเบิ่งแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ากะสิเป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป หม่องนี้ คันพี่น้องจำได้ นี่คือต้นไอ้หยังเกาะ ต้นส้มขี้ม่อนนะครับ พี่น้องก็ยังสิกระซิบว่า นั่น ต้นไม้ คันว่ามีต้นไม้ คันว่าฉากจริงเป็นหยังใบไม้คือบ่ติง มันบ่ล้มเนาะพี่น้อง มันสิติงจั่งใด นี่ ของจริงของแท้ครับ เนี่ย <laughs> ของแท้แน่นอน เอ้า มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาถ่ายอยู่สวนบ่าวท้าวนะครับ สวนอยู่นา อยู่นานี่แหละนะครับ สิได้ยินเสียงหมาน้อยฮ้อง สิได้ยินเสียงหมาน้อยเห่านำนะครับ ดนแล้วเด้พี่น้องบ่ได้มาถ่ายอยู่นา กะไปถ่ายอยู่นาพ่อบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็มีอยู่ทางนาน้องสาว ทุ่งนาพุ้นละ ทางพุ้นละส่วนมากนะครับ แล้วก็หลังบ้านใหม่หม่องบ่าวท้าวไปอยู่นะครับ เอาบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะครับ กะอาจสิบ่ปานใดนะครับ วืบๆ วาบๆ แน่นะครับ ช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มื้อนี้นะครับ อาจสิยังวืบๆ วาบๆ อยู่ เพราะว่าบ่าวท้าวเปลี่ยนกล้องใหม่ บ่าวท้าวปรับบ่เป็น เพิ่นว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง มันก็คือว่าล่ะ มันปรับหลายอย่างหลายแนวเนาะ มันก็บ่ค่อยคุ้นปานใด เพราะว่าเปลี่ยนยี่ห้อพร้อมเด้พี่น้อง ก่อนหน้านั้นบ่าวท้าวใช้แคนนอน M50 นะครับ บ่าวท้าวก็เลยลองมาเปลี่ยนใช้พานาลูมิก G90 ครับ <laughs> โอ้ บ่าวท้าวสิปรับมันเหมือนสไตล์เก่ามันก็บ่ได้นะครับ ต้องมาเรียนรู้ใหม่นะครับ เป็นหยังคือเปลี่ยนว่าติ ตัวเก่าของบ่าวท้าวเปิดอยู่ดีๆ ก็เปิดบ่ติดครับ บางเทื่อมา บางเทื่อบ่มานะครับ ก็ผู้ใดพี่น้องที่ฮู้ว่าอาการแบบนี้มันเป็นอีหยังนะครับ ก็ทักคอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็ยังคิดฮอดตัวเก่าเด้ สไตล์ตัวเก่านี่บ่าวท้าวมัก แต่เป็นหยังคือบ่เอาตัวเก่าว่าติ แต่ก็อยากลองเล่นตัวใหม่ลองเบิ่ง <laughs> เห็นเพิ่นว่ามันดี มันสวย มันงามนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ